มื้อนี้เฮ็ดเมนูอ่อมเนื้อค่ะอ่อมเนื้อ พี่น้องจากลาดยาว มายามมื้อนี้ พี่น้องจากลาดยาวมา ดักปลาไหล พี่น้องๆค่ะกลับมา ตุ่มมาโฮมกันคือเก่านั่นล่ะ กินอ่อมเนื้อนำกันมื้อนี้ เนื้อวัวชั้นดี
อันนี้ผิวพุ่งมัน
ผิวพุ่งว่าติ ไปซื้อนี่เลือกเอาเล่นบ่ว่าเอาส่วนใดส่วนใด
หมอใหญ่บ่ทันตัวนี้
เดี๋ยวมื้อนี้พี่น้องจากชุ่มตาบงเด้อค่ะสิเป็นคนโชว์ฝีมือ
น้อยเบิดนี่แล้ว นี่ไหม เลยเบิดบ่ใส่แต่คก มาโทษไก่เติบ
<laughs> มาจากชุ่มตาบงลาดยาวนครสวรรค์เลยค่ะอีหยังนั่นบีติ
Okay.
ดีกับเพีย
โอ้โห ใส่เครื่องแกงใส่บีใส่เพีย
อ้อมเพียอ้อมบี แต่ทัพพี่คือสิไปบ่รอดตอน
<laughs> ใส่ปลาร้าค่ะ อันนี้เชฟจากไต้หวัน
บวกเชฟนครสวรรค์
อ๋อ
Okay.
ปลาร้า โอ้
เอาอีกจักหน่อย
แม่นบ่เกี่ยวกับว่าปลาแดกเค็มหรือจางอะนะ แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่ไปปรุงบัดนี้ บ่พอหยังเดี๋ยวสิจัดการเอง
ใส่หยังอีก
ใส่ให้แซ่บเที่ยเดียวเลยบ่ต้องปรุงอีกคือคู่ปีซ่าน่ะเปียง
แม่น
เอา
จบบาทเดียวโลด
มา <laughs>
คนให้แซ่บเลยจังไปขัว
มันเป็นสูตรแม่นบ่
แม่น
เข้าเนื้อเลย ใส่เนื้อส่วนใดแน่ก่อนนี่ ปลาหนัง
ถ้าหาบ่ได้ก็เป็นเนื้อเศษครับเนื้อเศษส่วนที่เขา แต่งเนื้อแล้วมันสิมีเนื้อเศษ แต่นี่มันได้เนื้อส่วนผิวหนังพุง
เนี่ย
กับเครื่องในมันหน่อยนึง ผิวหนังพุงก็จะเป็นเนื้อมันแทรกแต่มันเป็นเนื้อบางเอาเฮ็ดลาบบ่ได้ เขาสิไปเฮ็ดผัดกะเพรา เป็นได้พอดี โอเค
ได้ที่แล้วสองเชฟค่ะมื้อนี้
เอาเพื่อนตัวนั้นมันแอวอ่อน
นี่ขั้นตอนเตรียมผักเอาผักอีหยังแน่นี่ทีนึง
ผักกันจองคนนี้
ผักกันจองผักหอมผักอีเลิศ อีตู้อยู่บ่
เอา
เอาผักอีตู้
ผักขั้นจอง เพิ่นไปดักปลาไหลแล้วเพิ่นเก็บผักขั้นจองมานำ
ความให้มันขมนำจังหน่อย
มาใส่อ่อมเนื้อ ขั้นตอนการคั่วค่ะ
แซ่บเลยครับ
คั่วไปเรื่อยจนให้มันสุกเลยแม่นบ่
แม่น
จั่งสิเติมน้ำ
พูดแล้วจังค่อยสิค่อย
จ้า อ๋อใส่ผักขั้นจองก่อน
จะสิขมมาขั้นจองคือมันขม ว่า
เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ น้ำล้างครก สูตรเด็ดน้ำล้างครก เมนูนี่ต้องใจเย็นๆค่ะ เพราะว่ามันต้องให้เนื้อเปื่อยๆ
ใส่จักหน่อย
Okay.
ใส่ผักอีตู่ค่ะ ผักหอมแล้วก็ผักอีเลิศแม่นบ่จ้ะ ค่ะ สุดยอดเลย สุดยอดเลย อันดับต่อไปใส่เลือดค่ะ สีสันด้วยเลือด คันเต็มหม้อสิใส่เลือดจักถุง
มีเท่าไรใส่เท่านั้น
อ๋อ
แล้วนั่งใส่คันเบิดนี่
ยุงกะหลายค่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวกินอยู่เตาข้างนอก
นี่ละ
หอมหอม
นี่สมส่วน
หอมขนาด
สีสันสวยงามมาก
ซิมนะ ซิม ซิม อ่ะ มานั่นละ อันนั้นกะทะพีเพิ่นส่งอันนี้ละ
เอา พอแซ่บก็ไปโรงพยาบาล
ชิมดูสิคะ
พอ พอ พอ
เป็นไง รสเลิศบ่ เอา นี่โป่งแล้ว บัดนี้โป่งแล้ว ตักก่อน อ่อมเนื้อแซ่บๆ หอมๆ ค่ะ มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าเด้อมื้อนี้
ว้าว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กับช่องมัจฉาพาเพลินค่ะ บ๊ายบาย